นี่กำลังอัปเดตอยู่
อืม
มัน แปดสิบเอ็ด โตมา แต่ก่อนร้อยยี่สิบห้าแต่ก่อนร้อยห้า
เลยหา
เราผู้ใดก็ที่ว่าให้เลี้ยงอยู่อันนั้น
อยู่ไหน
ไอ้
ของสารนะ
เออวังสารโทรเมื่อกี้ผมโทรหาเขาเขาบอกว่าอยู่วังไสกอย
โอ้เขามาดูงัวเลย
อืม
ยูนนะ
อืม
ซื้อยูนนะ
ครับ
เขาว่างไหน
เขาบอกว่าอยู่วังวังไสกอยเขาก็บ่ได้ว่าไงผมก็เลยว่า ผมถามว่าฟาร์มแพะบ่บ่แม่นว่าซั่น
มันเคยเอามาขายตั้งแต่ก่อนนะ
ขายหยัง
ขายแพะให้สามสิบหกตัวมั้ง
ฮะ
แต่ก่อนสมัยก่อนนู้นสมัยก่อนนี่ก่อนไปเอามาร้อยห้าตัวนี่สามสิบหกตัว
เหรอ
มีไวยูนเนี่ย มันจะไปหาจับแพะขุนมาแล้วมันก็มาปล่อยให้
อืม หาจับแพะขุนมาปล่อยให้
อืม
เขาเป็นแม่ค้ารายวิ่งหรือเปล่า
เออหารับซื้อตัวนั้นตัวนี้ซื้องัวซื้อควายซื้อวัว้
โอ
ซื้อแล้วก็ปล่อยไปน่ะจับมาแล้วก็ปล่อยไปงั้นน่ะ คือกำไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืมอืม
พันหนึ่งห้าร้อยไปงั้นน่ะ
ยี่สิบกว่าตัวได้สองหมื่นโลจักบาท มันถูกลงเนาะ
ถูกช่วงนั้นมันถูกต่อ
บ่ที่พอปล่อยไปไปไม่ไหวเนี่ย
มันโลละร้อย
สองหมื่นกว่าบาทโลละร้อย
ร้อยห้าสิบ
จักโลวะเนี่ย
มันไม่ได้ดีดออก มันขายเป็นเนื้อ
แพะแก่หรือไงหรือแพะแพะสาว
แกะแพะแพะแกะแพะแกะแพะสาวกับนี้
อ๋อ
เนี่ยมันจะเริ่มไปพุ่นเลยได้ปะทีนี้
อืม
บอกนี่มันก็หู้จักภาษาตะ
ไปเรื่อย
เอออีกน้อยมันก็จะไปโคกหนองนาเฮาพุ่นน่ะ เว้ยต้นบักม่วงบักอิหยังปลูกว่ามันกินเบิดพอ เอานี่เขาถอดเด้อ
อืมครับครับอย่าลืม เอ๊ะผมอัปอัปเดตหลายเทื่อแล้วบ่ได้พอ
บ่ลืม ได้บ่ บ่ได้ไปนี่ดิมันมันช่องไอ้หยังดูดูที่ว่า YouTube อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป อัปเดตอีกครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน น่าอัปเดตหลายเทื่อมันคือบ่บ่ได้
มันตั้งไหมว่ามันมันมีตัวติดตั้งตอนบอกก่อนแต่ก็บ่ค่อยได้เล่นหรอก